ดวงดีทำนายฝันในเรื่องนี้ฝันเห็นพระสงฆ์ ดวงดีทำนายฝันเมื่อคืนนี้ใครที่ฝันเห็นพระสงฆ์ จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี จากคำทำนายบ่งบอกให้รู้ว่าพวกคุณนั้นจะได้รับโชคลาภ มีเงินมีทองเข้ามา หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จ สำหรับใครที่กำลังที่จะรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือย้ายฝ่ายย้ายแผนก จะได้ดั่งใจคิด ครอบครัว พ่อแม่พี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่จะสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับ การฝันเห็นพระสงฆ์แบ่งง่ายๆมีอยู่สามเรื่อง หนึ่ง ใครฝันเห็นพระสงฆ์แค่รูปเดียว สำหรับใครที่ฝันเห็นพระสงฆ์แค่รูปเดียวภายในความฝัน ถ้ากรณีที่คนในครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่มีอาการเจ็บป่วยอยู่ อาการเจ็บป่วยแล้วนั้นจะหายไป กลับมามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง และในเรื่องที่สอง ใครที่ฝันเห็นพระสงฆ์สองรูป ในคำทำนายจะบ่งบอกได้ว่าพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะดวงดีในการเสี่ยงโชค การทำมาธุรกิจ สำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องค้าขายหรือติดต่องานโดยการพูดคุยเจรจา จะเป็นไปได้ด้วยดี และในเรื่องสุดท้าย ใครที่ฝันเห็นพระสงฆ์มากกว่าสองรูป คือสามรูปหรือมากกว่านั้น จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตที่กำลังพบเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆอยู่ จะเริ่มในการคลี่คลายในเร็ววัน เรื่องร้ายๆ เรื่องทุกข์ๆที่เรากำลังประสบพบเจอ จะหมดหายไปเป็นปลิดทิ้ง สำหรับเรื่องสุดท้าย ใครที่กำลังมองหาเลขเสี่ยงดวงหรือเลขเสี่ยงโชค สำหรับพระสงฆ์ จดไว้ให้ดีๆนะครับ แปดแปด สองเจ็ด เจ็ดแปด สองแปดแปด สองแปดเจ็ด และ สองแปดเก้า ในเรื่องหน้าเราจะมาทำนายฝันในเรื่องใดฝากติดตาม หรือใครอยากรู้เรื่องความฝันเรื่องไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เราจะหาคำตอบมาให้คุณ